อุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมือง ร่วมกับศูนย์ปฏิบัติการอุทยานแห่งชาติทางทะเลที่สอง จังหวัดภูเก็ต ได้ติดตามการฟักของเต่ามะเฟือง พบการยุบตัวของหลุม เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ และลูกเต่าเดินขึ้นจากหลุมในเวลา หนึ่งนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีถึง สามนาฬิกายี่สิบนาทีจำนวน สามสิบ ตัวด้วยกัน จึงปล่อยลูกเต่าทั้งหมดและเมื่อตอนใกล้รุ่งก็พบลูกเต่าขึ้นมาเพิ่มอีก ยี่สิบสอง ตัว เกรงว่าจะมีผู้ล่าชายฝั่งจำนวนมากจึงอนุบาลไว้รอปล่อยค่ะ ต่อมาในช่วงเย็นของวันเดียวกันนะคะ ก็พบลูกเต่าขึ้นมาจากหลุมฟักเพิ่มอีกหนึ่งตัว และได้ทำการขุดตรวจสอบหลุมเพาะฟัก พบลูกเต่าเพิ่มในหลุมอีก สิบเอ็ด ตัว ทุกตัวแข็งแรงดีค่ะ สามารถปล่อยกลับสู่ทะเลได้ รวมเต่าที่ปล่อยทั้งสิ้น หกสิบสี่ ตัวด้วยกันค่ะในการนี้พบไข่ไม่ได้รับการผสม สิบแปด ฟอง และตายโคม หก ตัว หยุดพัฒนา หก ฟอง ตายแรกเกิด สี่ ตัว ไข่ลม สามสิบสาม ฟอง รวมไข่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ฟอง ซึ่งเป็นรังที่ปล่อยให้มีการฟักตามธรรมชาติไม่ได้มีการย้ายรังนะคะ คิดเป็นอัตราการรอดจากหลุมเพาะฟัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการฟัก เก้าสิบสี่จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ รวมระยะเวลาในการเพาะฟัก ห้าสิบสี่ วัน รังนี้นับเป็นไข่เต่ามะเฟืองรังสุดท้ายของฤดูกาลนี้ด้วยค่ะ